นี่ก็คือ สะพานข้ามคลองลัดโพธิ์เด้อครับนี่ ฝั่งทางนี้ก็คือ สวนสุขภาพลัดโพธิ์ ฝั่งทางนี้ก็คือ ประตูเปิดปิดน้ำคลองลัดโพธิ์ครับ ทักทายสบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮายืนอยู่ เทิงสะพานข้ามคลองลัดโพธิ์นะครับ มื้อนี้บ่าวแดงได้มีโอกาสมาเที่ยว พระประแดงเนาะครับ สิพามาเบิ่งโครงการก่อสร้างอันสวยงามยิ่งใหญ่อีก อย่างหนึ่งของประเทศไทยเนาะครับ ที่ในหลวงร.9ทรงมีพระราชดำรัส ให้สร้างขึ้นมาเนาะครับเนาะ นี่ครับคือประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์เด้อครับนี่ สร้างขึ้นมา ตามพระราชดำริของในหลวงร.9เนาะครับเนาะ เพื่อเปิดปิดน้ำเวลาน้ำทะเลหนุนเนาะครับ เปิดตามจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงของน้ำทะเลหนุนครับ เฮาสิพาไปเบิ่งข้างหน้านี่ครับ ถนนวงแหวนอุตสาหกรรมครับ อันสวยงาม เชื่อมระหว่างสะพาน ภูมิพล1นะครับ กับสะพานภูมิพล2นะครับ เขาเอิ้นว่า ถนน วงแหวน เอิ้นว่าสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับถนนวงแหวนอุตสาหกรรม เชื่อมระหว่างถนนพระราม3ถนนสุขสวัสดิ์ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย แล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นสะพานขึงนะครับสะพานภูมิพล1ภูมิพล2นะครับ สะพานขึง7 2จราจรครับ ข้างล่างนี่ก็มีสวนออกกำลังกายสวยงามเด้อพี่น้องนี่ ตรงไปก็เป็น ท่าน้ำพระประแดงเนาะครับ นี่ครับ ข้างในหันกว้างใหญ่เลยครับพี่น้องเอ๋ย เป็น สวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับ สะพานนี้สร้างขึ้นมาอย่างสวยงามเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิข้ามเข้าไปเบิ่งข้างใน สวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับ นี่คือทางไปพระประแดงครับ สะพานตรงไปข้างหน้าคือสะพานภูมิพล2เด้อครับ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนพี่น้อง หม่องนี้เขากั้นไว้เบิดเนาะครับเนาะ ต้องไปเข้าที่ป้อมยามนะครับ ข้างหน้าพุ้น โอ้ สร้างได้สวยงามยิ่งใหญ่นะครับ ประเทศไทย เกินบรรยายจริงๆ เนาะครับเนาะ นี่คือประเทศกำลังพัฒนาเด้อครับนี่ สมมุติว่าขึ้นไปขับรถข้างบนเนี่ย โอ้ คือสิวิวงามเนาะครับเนาะ ลมคือสิเย็นสบายดีเนาะครับ โอ้ นี่ครับ มองเข้าไปข้างในครับพี่น้องเอ้ย สิเป็นเลข 9 เนาะครับ อยู่ข้างในนะ เป็นเลข 9 แล้วก็มีพระบรมอนุสาวรีย์เนาะครับเนาะ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปชมข้างในพุ้นละครับ นี่ครับ โครงสร้างอันสวยงามยิ่งใหญ่พี่น้อง ใส่ละทางเข้า ย่างไปอีกหน่อยครับพี่น้อง ข้างหน้าคือทางไปพระประแดงเด้อครับ อำเภอพระประแดงเนาะครับ นี่ครับทางเข้าพอแล้วครับ ที่ป้อมยามนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ ข้างหน้านี่ก็มีรูปปั้นครับ การทรงงานของในหลวง ร.9 นะครับ ในหลวงกำลังทำงานนะครับ ออกมาข้างในแล้วครับ สวยงามครับ นี่กว้างใหญ่ขนาดเลย สวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับ ข้างในนี้ โทรศัพท์แพนไปมาเร็วๆ อาจสิไวแน่เด้อพี่น้อง อาจสิลายตาเนาะครับเนาะ <laughs> เวียนหัว ขอโทษขออภัยเด้อครับ พยายามช้าๆ แล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าอยากให้เห็นโครงสร้างของสะพานนี่แหละครับ คือสร้างได้อย่างยิ่งใหญ่แท้ครับพี่น้องเอ้ย ก็เลยแพนให้เบิ่งรอบๆ เนาะครับเนาะ ภาพมุมกว้าง สวนสาธารณะนี่ก็เฮ็ดให้คนมาออกกำลังกายเนาะครับ สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่แถวนี้ครับ แถวพระประแดงเนาะครับ เป็นสวนใหญ่สวยงามอีกสวนหนึ่งนะครับ โอ้เห็นรถคันน้อยๆแล่นอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง โอ้ ไป หมุนไปพุ่นแล้วครับพี่น้องจักไปลงไสบัดนี้โค้งลงมาทางนี้ โค้งลงไปพุ่นบัดนี้โอ้ โอ้โค้งเลยครับ <laughs> รถนี่ครับโค้งเลยครับจากนี้ไปอ้อมเลย แหมบ่าวแดงอยากขึ้นไป ขับจากเทื่อมันเด้นะครับ แต่มอเตอร์ไซค์นี่เขาคงสิบ่ให้ขึ้นนะครับ สิเห็นแต่รถยนต์รถใหญ่เขานะครับ นี่ครับข้างหน้านี่ก็คือ พระบรมอนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สีมีเลขเก่าสีเหลืองอย่างสวยงามครับ สร้างได้อย่างสวยงามยิ่งใหญ่เนาะครับเนาะ ฝั่งทางนี้ ทางกรมทางหลวงชนบทนะครับ คงสิเป็น กรมทางหลวงชนบทดูแลมองนี้เนาะครับเนาะ ภายในนี่ก็มี อาคารสำนักงานนะครับ เดี๋ยวเห็นแต่ยอดสะพานภูมิพลหนึ่งครับพี่น้องข้างบนสะพานขึงเนาะครับ ยอดสีทองสวยงามเลยครับมุมนี้ ฝั่งทางนี้คือด้านหลังอนุสาวรีย์ ร.9นะครับ เดี๋ยวเห็นทางคุณก็คือ สะพานขึง ภูมิพล2ครับ เชื่อมต่อกันเลยเนาะครับเนาะ สองสะพาน มุมนี้สวยงามขนาดครับพี่น้องเอ้ย เห็นในหลวงรัชกาลที่ 9ยืนถือกล่องอยู่นะครับ เลี้ยวไปทางสะพานภูมิพล2ครับ เลี้ยวไปข้างหน้า นับว่าเป็น พระคุณอันยิ่งใหญ่นะครับสำหรับประเทศไทย ที่มีเจ้ามหาชีวิต ดูแลทุกสุขของประชาชน เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งภายในอาคารนะครับ นี่ก็คืออาคารอเนกประสงค์นะครับ กรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคมนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่ง อ๋อ นี่คือ ภาพโมเดลจำลอง ของ ใต้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมหม่องนี้แหละครับพี่น้อง ที่เฮายืนอยู่นี่แหละครับ คือสวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับ นี่ครับจำลองมาเหมือนเป๊ะเลยครับ เฮาสิอยู่ภายในอาคารนี้ครับ อาคารยอดสูงๆนี่ มีทางขึ้นไป สุดยอดเลยนะครับ เมืองไทย สะพานแห่งนี้เพิ่งมาครั้งแรกเด้อครับบ่าวแดงนี่ สวยงามนะครับเนาะสร้างได้อย่างยิ่งใหญ่ อยากให้แถวบ้านมาเห็นเนาะครับเนาะ ว่าประเทศไทยเข้าไปถึงไสแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้คือทางเข้าไปในอาคารเนาะครับ นี่แหละครับคือความสวยงามของใต้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับ สะพานภูมิพล 1เชื่อมกับสะพานขึงภูมิพล 2นะครับ ข้างล่างนี่ก็คือสวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับ คลองลัดโพธิ์พระประแดง บ่าวแดงได้มีโอกาสพาพี่น้องมาเลาะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตาม ผิดตกบกพร่องขออภัยเนาะครับ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจ พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อครับ สบายดี